ภายในอาทิตย์หนึ่งเด้อปู่ตามสัจจาวาจา ขอให้ลูกถูกหวยได้ยอดเงินตามต้องการหนูสิไปทำบุญปู่ซอยสร้างซอยเฮ็ดแหน่ ปู่ท้าวคำสิง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะผู้ใดบ่เชื่อกะบ่เป็นหยังผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะข้อยเชื่อข้อยศรัทธาข้อยก็เลยถูกเลขดุแค่นั้นล่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องตอนนี้กะฮอดเนินพระธาตุแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปสักการะขอพรองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แม่นางตะเคียนแม่นางไม้เนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานแตกสองหนึ่งหนึ่งสองโตเน้นโตหนักสายวิ่งสายรูดเมื่อวานผู้ใดที่ติดตามคลิปก็น่าสิเห็นเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบบอกว่าให้วิ่งให้รูดสองเนาะค่ะตัวเลขประจำวันใดๆที่เจี๊ยบไปทำบุญเจี๊ยบก็จะให้เนาะค่ะพี่น้องเว้าติดเว้าขัดแน่ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องตามสัจจาวาจาเนาะค่ะที่ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะอยู่นี่อยู่เนินพระธาตุแห่งนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เนินพระธาตุเนาะค่ะพี่น้องถ้าเจี๊ยบได้โชคลาภเมื่อวานเนาะค่ะเจี๊ยบขอให้มาสองมันก็มาสามห้องรวดเนาะค่ะพี่น้องตัวเน้นตัวหนักก็คือสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะค่ะแล้วก็เก้าสองหกสองเนาะค่ะพี่น้องมีโชคมีลาภค่ะพี่น้องก็เลยมาแก้บนภาษาบ้านเฮานี่ล่ะผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเด้อพี่น้องสาธุค่ะแม่ สาธุค่ะสาธุค่ะเดี๋ยวเฮามากรวดน้ำก่อนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานก็บอกกล่าวแล้วก็บนบานศาลกล่าวไว้เนาะค่ะถ้ามีโชคมีลาภรวยๆเฮงๆมั่นๆกะจะทำบุญให้เนาะค่ะเมื่อเช้าก็ไปทำบุญอยู่วัดหนองอ้อเนาะค่ะทำบุญสร้างโบสถ์ถวายปัจจัยตามกำลังแล้วก็ทำบุญอ่าถวายสังฆทานเนาะค่ะเดี๋ยวมากรวดน้ำกรวดน้ำให้เพิ่นใจเย็นๆใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเด้อใจเย็นๆอย่าก่อแขนก่อขาหลายมื้อนี้เอาบุญเอาหยังมาให้สิ่งใดบ่ถูกบ่ควรกะขอโทษขออภัยหมู่เจ้าหลายๆเด้อมาซะไปสาพระรถอยู่ปู่ปู่ท้าวคำสิงท้าวก็แปลว่าเจ้าเมืองแม่นบ่ขอยอดเงินเพิ่นไว้ภายในอาทิตย์นี้ถ้ามีโชคมีลาภได้ยอดเงินตามจำนวนที่ขอ บ่ต้องตามจำนวนดอกปู่แต่มันแตกสามโตห้าน้อยของแรก มื้อแลงนี่ให้ได้คือกันแหละถวายให้เลยผ้าไตรแล้วก็สร้างโบสถ์ เดี๋ยวเฮามา อนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็กรวดน้ำให้ องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงจิตดวงวิญญาณเนาะค่ะผู้เพิ่นคอยช่วยเหลือในเรื่อง โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง สาธุเด้อบุญกุศลใดที่ ข้อยได้เฮ็ดได้สร้างมามื้อเช้าบ่ว่าจะเป็นการถวายปัจจัยถวายสังฆทาน บุญกุศลใดเกิดบุญแล้วข้อยขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านทั้งหลายดวงจิตดวงวิญญาณเปรตสัมภเวสี อสุรกายทุกๆตน ปู่ท้าวคำสิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเนินพระธาตุดวงจิตดวงวิญญาณอยู่เนินพระธาตุแห่งนี้ขอให้ได้ส่วนบุญส่วนกุศลแห่งนี้หากท่านฮ้อนอยู่ ก็ขอให้ท่าน พบแสงสว่างก็ขอให้ท่านเย็นลง ไฟใดที่มันฮ้อนอยู่ก็ให้ดับเด้อไปสู่ภพภูมิที่ดีดวงจิตดวงวิญญาณใดพอไปเกิดก็ขอให้ได้ไปเกิด ถึงคราวหมู่เจ้าละล่ะ ข่อยมาฮอด สาธุสาธุสาธุ เรามาถวายนมเปรี้ยวเนาะค่ะตามศาลแล้วก็ถวายให้ ผู้เพิ่นที่รักสมรักษาเนินพระธาตุเนาะค่ะ ทองคงทองคำอิหยังที่บ่แม่นของเฮาก็อย่าไปอยากได้เถาะ สิบ เดี๋ยวจะถวาย บ่แม่นถวายเดี๋ยวจะเซ็น เพราะว่าเป็นผี เว้าติดเว้าขัดแหน่ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ทำบุญไว้หลายๆเด้อพี่น้องน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปณตอนนี้เนาะค่ะขอให้มากด้วยโชคลาภเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สินหมดหนี้หมดสินเนาะค่ะพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยลืมตาอ้าปากได้ค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะ สิ่งใดที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเฮาที่มันแย่ๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีบุญกุศลมื้อนี้ก็ให้ไปหนุนดวงเบิดสุขุสุคนค่ะเดี๋ยวมาถวายนมเปรี้ยวเนาะค่ะเฮาก็จะวางเป็นจุดๆไปเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวเนาะค่ะ จุดดอกเดียวก็พอพี่น้องบอกเบิดสู่ดวงวิญญาณแหละ ส่วนมากแล้วคนผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง น่าจะได้โชคได้ลาภกันหลายอยู่แล้วล่ะ เท่าที่สังเกต มีจักขวดแล้วนี่ เอาให้เบิดนี่ล่ะบ่เอากลับไปดอก มีจักขวด ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็รับชมคลิปเนาะค่ะทุกยอดวิวก็ เติมน้ำมันทำบุญนั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้อาศัยยอดวิวดอกอาศัยเงินถืกเลขนี่ล่ะเป็นหลักข่อย บอกตรงๆโลด เสร็จจากนี้ก็จะไป ศาลนางสิบสองเนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานได้โชคได้ลาภได้อีหลีพี่น้อง มันมาสามห้องรวดพุ้นเมื่อวาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตามนั้นแหละ จอให้เพิ่นเนาะค่ะ บ่ต้องคิดหลายเด้อพี่น้องผู้ใดที่แบบ กำลังท้อในปัญหาทุกอย่างพี่น้อง คนเฮาคิดดีทำดีมันมีทางออกดีเสมอแหละ ทำบุญไว้ค่ะผู้ใดมักซื้อเลขก็ต้องมักทำบุญนำเนาะค่ะพี่น้อง บุญบ่เฮ็ดมันบ่ถูกไดเลข ถ้าคนทำบุญ มีบุญแล้วอะหลับหูหลับตาซื้อก็ถูกพี่น้องบ่ต้องไปคิดหลายบ่ต้องไปพึ่งผู้ใด ยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของนี่ดีที่สุด แนวทางโชคลาภก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะก็ก็ขอให้พี่น้องที่ร่วมทำบุญถวายผ้าไตรมาโชคดีค่ะ งวดนี้มักศูนย์เนาะค่ะพี่น้องรัฐบาลไทยมักศูนย์ผิดถูกประการใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ใดมักแล่นก็ไปแล่นเหรียญพอหอมปากหอมคอสนับสนุนลอตเตอรี่ไทยแลนด์เนาะค่ะ สนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลเฮา สาธุ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ขอให้เลข ที่หยิบได้อยู่ศาลพระโรดเลขเมื่อวานแตกสามตัวตรงเด้อ เลขนั่นล่ะ พระบ่ต้องเถาบ่ต้องเซ่นบ่ต้องไหว้พระ ให้ให้กินเบิดละเจี๊ยบน่ะ แต่ข่อยมีโชคมีลาภ บุญกุศลข่อยให้ได้เบิดแหละ เมื่อวานยังซอยข่อยมื้อนี้ข่อยก็ให้ แลกเปลี่ยนกัน สาธุท่านตาเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปกะตั้งจิตอธิษฐานเอาค่ะ อยากได้โชคอยากได้ลาภ ตั้งจิตตั้งใจเอาค่ะพี่น้อง คนเฮ็ดยินดีให้ค่ะ ชีวิตข่อยก็มีแค่นี้แหละพี่น้องอยู่ได้ย้อนถูกเลข ถามว่ามีการมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่นี่แหละ ก็มีแนวเฮ็ดอยู่ ก็ถ่ายคลิปนี่ล่ะงานการข่อย จอบ่ได้เนาะบาด โชคดีร่ำรวยร่ำรวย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 ค่ะพี่น้อง ถือเลขหลายๆจังสิมีเงินใช้หนี้ใช้สินบางท่าน มักซื้อเลขก็ต้องมักทำบุญเนาะค่ะ ขออีกรอบ ท่านแม่ ท่านแม่เจ้าค่ะอะ เอานมไปนำกับน้ำชาไปนำ อืม เอาน้ำชาให้ปู่นำเพราะว่าปู่ ปู่เพิ่นมักน้ำชา ถวายแต่นม ลูกหลานนั่น อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ถวาย น้ำนมเด้อ ธูป รวยๆเฮงๆ โฟกัสแต่ความสุขแล้วก็การทำบุญของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งใดที่เราปล่อยวางได้เราก็ปล่อยวางเนาะค่ะ ถ้ายึดติดทุกอย่างมันก็ ลำบากใจเจ้าของตัวพี่น้อง เดี๋ยวจุดธูปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ อันเอายาคูเอาชาเอาหยัง ให้เพิ่น ถ้าบ่จุดธูปบอกเพิ่นก็กินบ่ได้เด้พี่น้อง จุดธูปก่อนจักดอก ต้องจุดข้างหน้า ถ้าไปจุดอยู่ศาลหม้องใดหม้องหนึ่งมันก็บ่คือจุดให้ทุกคน บ่ยากดอกแม่ ปู่คำสิง ว่าแต่หนูมีโชคมีลาภน่ะ บุญซื่อๆนี่หนูให้ได้เบิดเด้ รับไปเด้อให้อิ่มหนำสำราญ บุญกุศลก็ให้ของเส้นก็มี ภายในอาทิตย์หนึ่งเด้อปู่ตามสัจจาวาจา ขอให้ลูกถูกหวยได้ยอดเงินตามต้องการหนูสิไปทำบุญปู่ซอยสร้างซอยเฮ็ดแหน่ ปู่ท้าวคำสิง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เชื่อกะ บ่เป็นหยังผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะข้อยเชื่อข้อยศรัทธาข้อยก็เลยถูกเลขดุ แค่นั้นล่ะพี่น้อง เมื่อวานท่านแม่ก็ให้ถืกเด้ปู่คำสิงก็ให้ถืก ขอโชคขอลาภมื้อแลงเด้อแม่ แต่ก็อาจจะบ่ได้มาเด้อแม่ แต่ก็จะทำบุญให้มื้ออื่นแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่เอาเด้อ เพราะว่าแฟนลูกเพิ่นบ่ได้หยุด เวลาทำบุญทำบุญมื้ออื่นถ้าได้จับเงินส่ำมื้อวานก็จะเฮ็ดบุญให้ เดี๋ยวถวายพระไตรแล้วก็ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลากลางน้ำวัดนามะตูมนำกันแม่ ลูกหลานบ่มีหยังให้ดอก นอกจากเครื่องไหว้แล้วก็บุญกุศลที่ได้เฮ็ดมาเมื่อเช้าตามสัจจาวาจาที่ให้ไว้ ถ้าลูกมีโชคมีลาภลูกจะทำบุญให้องค์เทพเทวาดวงจิตดวงวิญญาณ ปู่คำสิง ปู่ท้าวคำสิง แล้วก็ท่านแม่เจ้าค่ะ ผู้ใดอยากได้เลขก็ศรัทธาเท่านั้นค่ะพี่น้องร่ำรวยขอให้พี่น้อง FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโชคดีค่ะ ไปเจอกันอยู่ศาลนางสิบสองแล้วก็ตามวัดต่างๆที่มีบุญสัมพันธ์ค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ